เทศบาลเมืองทับกวาง ทับกวางน่าอยู่ เศรษฐกิจก้าวหน้า สังคมก้าวไกล พร้อมก้าวสู่ประชาคมอาเซียน
สวัสดีครับกับผมนายสมหมายแดงประเสริฐ นายกเทศมนตรีเมืองทับกวาง
การบริหารจัดการที่ดีขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ด้านการมีส่วนร่วมของประชาชน เครือข่าย และการตรวจสอบ เทศบาลเมืองทับกวาง ได้แต่งตั้งคณะกรรมการภาคประชาชน ผู้เข้าใจสภาพความเป็นจริงของปัญหาต่างๆ ในพื้นที่เป็นอย่างดี เพื่อให้สามารถแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือประชาชนได้อย่างตรงจุด อันได้แก่ โครงการช่วยเหลือประชาชน เพื่อตรวจสอบการดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในเขตพื้นที่ ด้านสาธารณภัย ด้านส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิต ด้านการป้องกันและควบคุมโรคติดต่อ โครงการปรับปรุงลดขั้นตอนและระยะเวลาปฏิบัติงานราชการ โดยเทศบาลเมืองทับกวาง ได้แต่งตั้งคณะกรรมการประเมินความพึงพอใจของประชาชน จัดประชุม สำรวจความพึงพอใจ ความคิดเห็นของประชาชนที่มาใช้บริการ หลังจากที่องค์กรได้ปรับใช้มาตรการ การให้บริการตามโครงการดังกล่าว โครงการก่อสร้างถนนคสล บริเวณบ้านสารวัตรมงคล ชุมชนบ้านป่าแดง หมู่ที่หนึ่ง ซึ่งได้แต่งตั้งคณะกรรมการภาคประชาชน ร่วมเป็นกรรมการพิจารณาผลการประกวดราคาอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อให้ระบบจัดซื้อจัดจ้าง ถูกต้องตามระเบียบ โปร่งใส ตรวจสอบได้ ด้านการป้องกันความรุนแรง และความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน เทศบาลเมืองทับกวาง ให้ความสำคัญกับการป้องกันความรุนแรง และคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองทับกวาง ดังจะเห็นได้จาก โครงการค่ายปรับเปลี่ยนพฤติกรรมจังหวัดสระบุรี ด้วยปัจจุบันปัญหายาเสพติดยังคงเป็นปัญหาใหญ่ ที่ก่อให้เกิดผลเสียเป็นวงกว้างในทุกท้องที่ ผู้ที่เคยใช้สารเสพติด หลังจากเข้ารับการบำบัดแล้ว ยังคงต้องการการปรับตัว เพื่อให้สามารถกลับมาใช้ชีวิตในสังคมร่วมกับผู้อื่นได้อย่างสันติ เทศบาลเมืองทับกวาง เล็งเห็นความสำคัญของปัจจัยดังกล่าว จึงร่วมแก้ไขปัญหาอย่างตรงจุด เพื่อคืนคนดีสู่สังคม โครงการออกตรวจพื้นที่ป้องกันและรักษาความสงบเรียบร้อย ภายในเขตเทศบาลเมืองทับกวาง เพื่อให้ประชาชนมีความมั่นใจในความปลอดภัยชีวิตและทรัพย์สิน โครงการเทศกิจอาสาจราจร เพื่อดูแลความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน ในเขตพื้นที่เทศบาลเมืองทับกวาง ช่วยแก้ไขปัญหาจราจรให้มีความคล่องตัวมากขึ้น เพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ประกอบการ พ่อค้าแม่ค้า และประชาชนทั่วไปในชั่วโมงเร่งด่วน ป้องกันอุบัติเหตุเฉี่ยวชนบนท้องถนน และเพื่อป้องกันเหตุฉกชิงวิ่งราว โครงการฉีดวัคซีนสร้างภูมิคุ้มกันโควิด สิบเก้า เพื่อให้ประชาชนในพื้นที่เทศบาลเมืองทับกวางเข้าถึงวัคซีนโควิด สิบเก้า ทุกกลุ่ม ได้แก่ กลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัว เจ็ด กลุ่มโรคเรื้อรัง กลุ่มบุคคลอายุ หกสิบ ปีขึ้นไป ผู้ป่วยติดเตียง และผู้พิการ กลุ่มสตรีมีครรภ์ อายุครรภ์ สิบสอง สัปดาห์ขึ้นไป กลุ่มบุคลากร ผู้สนับสนุนการป้องกันโรคโควิด สิบเก้า หรือ อสม กลุ่มบุคคลอายุ ห้าถึงห้าสิบเก้า ปี ด้านประสิทธิภาพในการบริหารงาน และควบคุมการทุจริต การสร้างกลไกในการตรวจสอบ ควบคุมการบริหาร และการดำเนินงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น โครงการยกย่องเชิดชูเกียรติ บุคคลที่มีคุณธรรม จริยธรรม และมีความซื่อสัตย์สุจริตในการปฏิบัติราชการ การน้อมนำพระบรมราโชวาท พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร เกี่ยวกับคุณธรรมสี่ประการ มาใช้ในการปฏิบัติราชการ โครงการอบรมให้ความรู้ คณะกรรมการจัดซื้อจัดจ้าง เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในพระราชบัญญัติ การจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ระเบียบกระทรวงการคลัง ว่าด้วยการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ กฎกระทรวงและหนังสือสั่งการเกี่ยวกับงานพัสดุที่เกี่ยวข้องแก่บุคลากรในองค์กร ลดความผิดพลาดในการทำงาน และส่งเสริมความโปร่งใสในกระบวนการจัดซื้อจัดจ้าง โครงการฝึกอบรมให้ความรู้แก่ผู้ปฏิบัติงานด้านการพัสดุ มีการออกพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ฉบับใหม่ ทั้งนี้เพื่อให้สอดคล้องกับกฎหมาย ระเบียบ ข้อบังคับในปัจจุบัน จึงมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่บุคลากรจะต้องได้รับความรู้ความเข้าใจ เกี่ยวกับพระราชบัญญัติการจัดซื้อจัดจ้าง และการบริหารพัสดุภาครัฐ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เพื่อให้การปฏิบัติงานเป็นไปอย่างถูกต้อง และมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ด้านคุณภาพของกฎระเบียบ มีการบังคับใช้ข้อบัญญัติ เทศบัญญัติที่เกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม เทศบัญญัติควบคุมการขุดดิน การถมดิน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อควบคุมการขุดดิน ถมดินในเขตพื้นที่เทศบาล ให้เป็นไปอย่างถูกต้อง เหมาะสมและปลอดภัย ป้องกันการพังทลายของดิน หรือสิ่งปลูกสร้าง เทศบัญญัติการติดตั้งบ่อดักไขมัน บำบัดน้ำเสียในอาคาร พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เพื่อจัดการระบบบำบัดน้ำในครัวเรือน และชุมชนอย่างมีประสิทธิภาพ ลดปริมาณน้ำเสีย และปรับปรุงคุณภาพน้ำให้ดีขึ้น ส่งเสริมสุขอนามัยแก่ประชาชนในพื้นที่ เทศบัญญัติการควบคุมการเลี้ยง หรือปล่อยสุนัขและแมว พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อควบคุมกำกับดูแลการเลี้ยงหรือปล่อยสุนัขและแมว สำรวจข้อมูลจำนวนและขึ้นทะเบียนสัตว์เลี้ยง จัดการสวัสดิภาพสัตว์ สัตว์ปลอดโรค คนปลอดภัยจากพิษสุนัขบ้า องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น มีการนำเทคโนโลยีดิจิทัลมาใช้บริการประชาชน หรือในส่วน Front Office อันได้แก่ การใช้ระบบ แอล แทร็ก ทรี เทาซันด์ at Cloud มาใช้ในงานแผนที่และภาษี และในการบริหารภายในองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น หรือในส่วน Back Office อันได้แก่ ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ หรือ อี สารบรรณ โดยเทศบาลเมืองทับกวาง ได้ติดตั้งซอฟต์แวร์สำเร็จรูป ระบบสารบรรณอิเล็กทรอนิกส์ ซึ่งเป็นระบบการจัดการด้านเอกสารที่มีประสิทธิภาพ ครอบคลุมขอบเขตของงานในการรับส่งหนังสือ จัดเก็บเอกสาร เพื่อส่งต่อ สั่งการและลงนามในเอกสาร หรือส่งเข้าระบบหนังสือเวียนที่มีการลงนาม รับทราบ และมีระบบความปลอดภัยขั้นพื้นฐานในการรักษาข้อมูลทางราชการ และเพื่อก้าวสู่การเป็นองค์กรไร้กระดาษ
ครับสวัสดีครับผมนายศักดิ์ชัยภาษีกำนันตำบลทับกวาง สำหรับธนาคารขยะชุมชนบ้านเขามันเราได้ก่อตั้งมาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยการดำเนินงานของคณะกรรมการหมู่บ้าน น้องๆเยาวชนในพื้นที่เพื่อคัดแยกขยะ ของในครัวเรือนที่เหลือใช้นะครับนำมาเพื่อจำหน่ายเพื่อ นำผลกำไรที่ได้จากการคัดแยกขยะนะครับเอาไปใช้ในกิจกรรมของ น้องๆเยาวชนและผู้สูงอายุในพื้นที่ชุมชนของเรานะครับซึ่งจากการทำกิจกรรมเราจะทำทุกวันเสาร์แรกของเดือนนะครับเพื่อที่จะทำกิจกรรมคัดแยกขยะกันเป็นประจำทุกเดือนนะครับในการที่จะ ร่วมความรักความสามัคคีในชุมชนของเรานะครับน้องๆมีน้องๆเยาวชนเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมในครั้งนี้นะครับ
สำหรับ จุดเริ่มต้นของคือชุมชนบ้านใหม่นี้นะครับ เป็นชุมชนปลอดถังขยะก็น่าจะได้ปีประมาณปีที่สามแล้วนะครับนั่นก็คือ เราจะคัดแยกขยะ ก่อนก่อนที่จะนำไป ทิ้งนะครับก็คือเราจะ ไม่มีถังขยะเพราะฉะนั้นถึงทุกวันอังคารทางเทศบาลก็จะจัดรถมารับขยะของเรา